รัฐบาลมีการเก็บค่า royalty เกิดขึ้น กับโรงกลั่นน้ำมัน แล้วเท่าที่ผมทราบ royalty นั้นก็เก็บไม่เหมือนกันอีก บางเจ้าเก็บ 2% บางเจ้า เก็บเป็น fix ไปแล้วตั้งแต่ต้น แล้วรายใหม่เกิดขึ้นมาขอไม่เสีย royalty เลย ตกลงตรงนี้จะเอาอย่างไง เพราะ royalty ก็เป็นต้นทุนอย่างหนึ่งกับโรงกลั่น ในที่สุดก็ผลักภาระมาหาพวกผมผมใช้น้ำมัน ตรงนี้เนี่ยจะต้องทำอะไรให้มันชัดเจนหรือเปล่า จะเก็บหรือไม่เก็บ จะเก็บให้มันเหมือนกัน หรือจะไม่เก็บไม่เก็บทั้งหมด รัฐบาลนี้มองปัญหานี้ไงครับ
รัฐบาลนี้กำลังมองอยู่ว่ารัฐบาลที่แล้วทำอะไรไว้ ตอนนี้กำลังมองตรงนั้นอยู่ ความชัดเจนมีแล้วนะครับอาจารย์
ความชัดเจนเรื่องนี้มีแล้ว
มีอยู่แล้วครับ
คืออะไรครับ
ในมติของคณะกรรมการนโยบายพลังงานได้ออกมาแล้ว ในมติของรัฐบาลคราวที่แล้ว
อืม
ซึ่งผมก็เป็นผู้ดูเหมือนอย่างอาจารย์นี่แหละ มันมีความชัดเจนแล้วว่า การที่จะสร้างโรงกลั่นน้ำมัน และไม่อยากจะเสีย 2% เนี่ย
อืม
ก็จะไม่ได้สิทธิประโยชน์ทางด้านการส่งเสริมการลงทุน เลือกเอา ถ้าคุณอยากจะได้สิทธิประโยชน์จากการส่งเสริมการลงทุน ตามกฎหมายพรบ BOI ก็ได้ แต่คุณต้องเสีย 2% แต่เรากำลังมาดูว่าจากวันนี้ไปในอนาคตเนี่ยให้เกิดความเป็นธรรมของผู้บริโภค
อืม
และให้เกิดความเป็นธรรมแก่ความเสมอภาคของการแข่งขันโดยเสรี
อืม
ผมย้ำตลอดเวลาว่าการแข่งขันโดยเสรีต้องอยู่บนความเสมอภาคเท่าเทียมกันหมด
ครับ
ของฐานการผลิต ซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็ไม่เท่ากัน
อืม ครับ
บริษัทที่มีปั๊มน้ำมันมากที่สุดในประเทศไทยไม่มีโรงกลั่นของตัวเองเป็นต้น
อืมครับ
สิ่งต่างๆ เหล่านี้ที่จะต้องมานำรวมพูดจากันพิจารณาในประเด็นเหล่านี้พร้อม ๆ กัน
ให้อยู่ในมาตรฐานเดียวกันนะครับ
เพราะเราต้องการให้การค้าเสรีนั้นต้องมาจากสมมติฐานว่าคุณอยู่บนฐานเดียวกันสิครับ
อืม
เท่ากันสิครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ เราไปเสรีเสรีเฮกันไปเฮกันไปแถวขายปลีกเนี่ย
ครับ
แต่ต้นทางย้อนมาดูหน่อยสิครับ ว่ามันเสรีเท่าเทียมกันจริงหรือเปล่า
อืม ครับ
ตรงนี้กำลังจะดูอยู่
ดร.ปิยสวัสดิ์ครับมีแผนมีเรื่องราวเรื่องนี้เพราะว่าตั้งแต่ในสมัยรัฐบาลที่แล้วเกิดขึ้นเพราะมีโรงกลั่นใหม่อ้างรัฐธรรมนูญแล้วไม่จ่าย 2% แล้วในที่สุดตกลงจะมีแผนอะไรยังไงหรือเปล่าครับขณะนี้
คงไม่ใช่เกิดขึ้นในช่วงรัฐบาลที่แล้วนะครับ เรื่องนี้ที่จริงมันเกิดขึ้นมาหลายสิบปีแล้ว
ครับ
เนื่องจากในการตั้งโรงกลั่นสมัยนั้นต้องขออนุญาตจากรัฐบาล แล้วรัฐบาลก็กำหนดเงื่อนไขต่างๆที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้น เงื่อนไขการจ่ายผลประโยชน์ตอบแทนพิเศษที่โรงกลั่นแต่ละโรงจ่ายให้รัฐเนี่ย
อืม
มันจึงแตกต่างกัน
อืม
บางจากก็เป็นเงื่อนไขหนึ่งคือไม่ได้ BOI แต่ไม่ได้จ่าย 2% ไทยออยล์ก็จ่าย
อืม
35% ของกำไรก่อนหักภาษี
อืม
แต่ได้ BOI
อืม
โรงกลั่นเชลล์คาลเท็กซ์จ่าย 2% เอสโซจ่าย 2% นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลชุดที่แล้วได้ทำก็คือว่ากำหนดหลักเกณฑ์ออกมาชัดเจนว่าโรงกลั่นใหม่จะเอายังไง จะจ่าย 2% แล้วได้ BOI หรือไม่จ่าย 2% แล้วไม่ได้ BOI อันนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่
ครับ
ทำให้ทุกคนอยู่บนพื้นฐานที่เท่าเทียมกัน และโรงกลั่นเก่า
แล้วของเก่าจะรื้อไหมครับที่เขาจ่าย 35% อะไรต่ออะไรก็แล้วแต่
ที่โรงกลั่นเก่า ครับทีนี้ถ้าเผื่อเขาคิดว่าเงื่อนไขเดิมเนี่ยไม่เป็นธรรมกับเขา
ครับ
ก็จะมาขอเจรจากับกระทรวงอุตสาหกรรมได้ แต่ถ้าเขาพอใจที่จะจ่าย 2% นะครับ ผมคิดว่าเราก็ไม่ต้องไปขอยกเลิกสัญญาหรอก
อืม
ถ้าเขาไม่พอใจเขาจะมาขอเจรจาเอง และไอ้เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ ก็ต้องมีการเจรจาต่อรองกันว่าตกลงว่าจะเอายังไงจะปรับเงื่อนไขเดิมอย่างไร
ในประเด็นที่ให้ความเป็นธรรมเสมอภาคผมเห็นด้วยนะฮะที่ท่านรองพูดถึงว่าต้องทำยังไงให้มันเกิดความเสมอภาคซะก่อน และในความเสมอภาคอันนี้เนี่ยผมเองยังอยากจะสนับสนุนว่าลดต้นทุนให้เขาซะ
อืม
ผมในฐานะผู้ใช้ก็จะได้ประโยชน์อันนี้สงไปด้วยนะฮะ
ครับ
เรื่องอะไรที่จะรัฐไปเพิ่มต้นทุนให้กับผู้ประกอบการ และผู้ประกอบการก็มากลับมาเรียกกับผม ผมก็เป็นผู้ที่จะต้องนำสินค้าไปส่งออกแข่งขันคนอื่นก็เกิดปัญหา
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ผมอยากสนับสนุนว่าให้ดูลึกลงไปถึงว่าทำให้เป็นธรรมแล้วก็ลดภาระอันนี้ซะด้วย
อันนี้เห็นด้วยนะครับเพียงแต่ว่าในทางปฏิบัติมันยากมากเพราะสัญญาทั้งหลายที่ว่าเนี่ย ลงนามก่อนที่จะมีการยกเลิกการควบคุมราคาน้ำมันทีนี้สัญญามีอยู่แล้วรัฐได้มาแล้วปีละ 1,500 ล้านบาทอยู่ดีๆไปเปลี่ยนสัญญารัฐขอเปลี่ยนเองเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ใครที่เปลี่ยนก็ตามเนี่ยผมคิดว่าถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจใน
อืม
สภาผู้แทนแน่ๆแล้วก็ถูกปปป.สอบด้วย
อืม ครับแต่ถ้าจะทำ2%เท่ากันหมด หรือว่าจะทำอย่างไรก็แล้วแต่นะครับบนรากฐานเดียวกันทั้งหมด หรือกันใหม่ทำรากฐานเดียวกันทั้งหมดอย่างนี้ไม่ถูกปปไม่ถูกอภิปรายใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นไปตามเงื่อนไขสัญญาผมคิดว่าสิ่งที่จะทำเนี่ยก็คือว่ามีช่องใน มี เงื่อนไขในสัญญาที่เปิดช่องให้ทำอย่างนั้นอยู่แล้ว
ตั้งโรงกลั่นในประเทศไทยเนี่ย เอาเครื่องจักรเข้ามาก็ต้องเสียภาษี
อืม
นะฮะผลิตออกมาแล้วเนี่ย เวลาขายต้องแข่งกับน้ำมันที่มาจากสิงคโปร์ ซึ่งเขาไม่มีภาษีในการนำเข้าเครื่องจักร แต่ต้องราคาเท่ากัน
อืม
นะครับสิ่งพวกนี้เนี่ยก็เป็นภาระ นะครับเพราะฉะนั้นการที่มองดูเพื่อจะลดภาระได้บ้างหรืออะไรไม่ใช่ลดให้เป็นพิเศษ <laughs> ให้มันเท่าเทียมกับการที่แข่งกับต่างประเทศได้
ครับ
ก็คงจะมีประโยชน์ครับ